ดูจุดชมวิวจนคริสตจักรตรงนี้นะครับดูดาวบาทตรงนี้นะครับผมเนาะ ตรงนี้ก็จะมีต้นดอกซากุระนะครับเนาะพอดีต้นนี้บานไปเรียบร้อยแล้วครับบานก่อนครับเนาะ มาดูนะครับวิวตรงโน้นก็จะเป็น ด้านของ จุดสูงสุดของภูทับเบิกนะครับที่วัดอุณหภูมิแล้วก็หอดูดาวนะครับด้านบนนะครับ คือความงดงามของ จุดจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านโน้นว่ามีอะไรนะครับผม นี่ก็มีดอกไม้สวยๆงามๆนะครับเนาะ ส่วนดอกซากุระของ ที่นี่ปีนี้ดอกไว้นะครับอันนี้ดอกอะไรไม่รู้นะครับ ดอกสีม่วงก็สวยงามครับ ก็เป็นแนวขึ้นไปนะครับเนาะไปดูด้านบน ว่าจะยังคงมี ดอกซากุระหรือว่านางพญาเสือโคร่งหลงเหลืออยู่ไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะมาดู ด้านบนนะครับวิวด้านบน มันก็เป็นวิวของวัดภูทับเบิกครับที่หลายๆคนมาแล้วก็ดิ่งขึ้นไปนะครับโน่นโน่นครับ ดิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปแออัดกันอยู่ตรงโน้นนะครับเมื่อกี้นะครับ วัดภูทับเบิกที่ขึ้นไปมาแป๊บๆนะครับ ครับวัดตรงนี้นะครับ นี่เราก็มาดู ภาพโดยรวมนะครับเนาะ บนคริสตจักรตรงนี้ครับเนาะ ดูครับอยู่ตรงนี้ครับ จะสวยงามไหมณจุดจุดนี้นะครับเนาะ สวยงามหรือเปล่านะครับ ก็ปีนี้เหมือนบอกนะครับเนาะ เหมือนพระนาบอกครับผม ดอกพญาเสือโคร่ง ตรง จุดนี้จะดอกไวนะครับ ดอกไวกว่าที่อื่นปีนี้ ปีก่อนๆณจุดนี้ก็จะไม่ค่อยดอก ไวปีนี้อากาศอาจจะเย็นนะครับดอกนี้ก็จะดอกไวนะครับเนาะ ก็จะร่วงโรยไปแล้วครับเนาะ
เขาสิงมีหมอก
นี่คือดอกพญาเสือโคร่งเนาะ ซากุระของไทยนะครับแต่ทางภูลุมโลอาจจะยังพอมีอยู่นะครับว่าจะเข้าไปดูกัน หลังจากตรงนี้เราเดี๋ยวไปดูภูลุมโลกันว่า
ผมว่าสิงว่าสวย
ดอกที่ว่านี่จะเป็นยังไงครับเนาะ
ถ้าขึ้นไป ขึ้นไปตรงเนินน่ะ
นะครับนะ
ถ่ายลงมามันจะเป็นรถ แต่ถ้ามีหมอกนะ เรามาผิดฤดูอ่ะ
อันอันนี้ถ้าถ้าถ้าวัดกัน
มาดู
ชมวิวกันตรงนี้ก็ สวยกว่าครับเพราะว่านี่ น่าจะสวยกว่าจุดวัด อะไรภูทับเบิก
จุดนี้สวยครับจุดนี้
มันกลายเป็น
วิวตรงนี้สวยครับสวย ตอนนี้มันอยู่มุมกลางเลยเนาะ อันนี้มันอยู่มุมกลางเวิ้งนี่ไงสวยกว่าทั้งโน้น มันมองได้ทุกทิศไงเวิ้งเวิ้งภูเขาเนี่ย อันนี้สวยอันนี้สวยกว่าเขาหมดภูหมด ตอนเช้าเราไปที่ ผาหัวสิงครับมืดนะครับผมไปถ่ายหลายครั้งแล้วก็ได้ด้านเดียวนะครับผม มาตรงจุดนี้ก็จะได้ภาพสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับสำหรับการมาเยี่ยมชมตรง ลานกลางเต็นท์ตรงคริสตจักรตรงนี้นะครับก็จะได้ภาพ เต็มๆกันสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับตรงนี้นะครับ มองทุกด้านสวยงามครับตรงนี้เวิร์กนี้ครับผม เสียดายนะครับมาปีนี้ ดอกพญาเสือโคร่งดอกใกล้จะหมดแล้วครับเนาะ ไม่ค่อยเจอมีอยู่หน่อยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับเนาะ มา เดือนที่แล้วนะครับดอกพญาเสือโคร่งตรงจุด วัดอุณหภูมิตรงนั้นจะดอกก่อนเขาเลยครับตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองพาไปดูกันตะเวนไปดูที่ภูลมโลกันต่อนะครับหลังจากกลับจากตรงนี้เราไปแวะตรงโน้นอีกทีหนึ่งครับ ดอกพญาเสือโคร่งตรงนั้นจะสวยงาม ยังดอกอยู่ไหมนะครับมีต้นหนึ่งยังหลงเหลือนะครับเนาะ ก็มาดูกันครับผม ไป ไป ไปไปไปหลายที่ เดี๋ยวไปติดลิขสิทธิ์เพลงอีกนะ มีสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์เพลงเดี๋ยวก็แดงขึ้นมาอีก ก็ ประมาณนี้นะครับวิวตรงนี้นะครับวิวตรงนี้ ก็สวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับตรงนี้ ครับสวยงามนะครับจุดนี้ครับ นี่คือภูทับเบิก ครับ ในส่วนของจุดคริสตจักรนะครับที่จากศาสนาคริสต์ของเขาตรงนี้ครับณจุดนี้จะมองเห็น มุมกว้างนะครับมุมกว้างสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับตรงนี้ครับ มองได้ทุกทิศนะครับตรงนี้นะครับ ที่นี่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะครับมาดูตรงนี้นะครับที่นี่ทางทิศตะวันตก จะมองทางด้านนี้ครับคริสตจักรตรงนี้ ความงดงามของธรรมชาตินะครับ สรรสร้างตรงนี้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับที่ความงดงาม วันนี้นะครับที่ภูทับเบิกนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้คลิปนี้ก็ลากัน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ